โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรและหมวยอริสรากำธรเจริญค่ะ
ครับ
กระแสแรกในวันนี้เป็นกระแสไหนไปไม่ได้ นอกจากกระแสที่สืบเนื่องมาจากบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊ก
อ่า
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยค่ะทนายตั้มเนี่ยโพสต์ก่อนเลยว่าจะมีการแฉเรื่องใหญ่สะเทือนถึงบิ๊กตำรวจควรจะมีการแถลงหรือไม่แถลงอย่างไร
อืม อืม
เพราะว่าแถลงครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีอันตรายถึงแก่ชีวิต
อืม ปูหลายเรื่องนะที่พี่ตั้มออกมาโฟกัส
ค่ะ
แต่ประเด็นหลักๆที่สังคมจับตาครับ คือเรื่องส่วยที่ตำรวจเก็บ เพราะพี่ตั้มบอกว่ามันมีการจ่ายส่วย สิบแปด อาชีพ สิบแปด ธุรกิจที่ไปตามเก็บส่วย เฮ้ยมันจริงขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็มีการเปิดเส้นทางการเงินออกมา
อืม
ก็เป็นวันที่ทนายตั้มมาแถลงข่าว ก็ใส่เสื้อทนายประชาชนนะคะ แล้วก็ชี้แจงเส้นทางข้อมูลทางการเงินต่างๆ มีการพูดถึงแม่บ้าน
อืม
ของทางบิ๊กตำรวจเนี่ยแหละค่ะ
คำ คำว่าแม่บ้านเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคนกวาดบ้าน แต่เป็นคนที่คอยดูแลเรื่องงบประมาณเรื่องการเงินในการจัดสรรจัดแบ่งปันผลประโยชน์กัน เขาจะเรียกว่าแม่บ้าน
ค่ะ แล้วก็มีการเปิดเป็นพื้นที่พื้นที่เลยนะคะว่าพื้นที่ไหนภาคไหนเป็นแหล่งเงินสำคัญ
อืม
แล้วก็มีการฉายภาพห้องที่มีการส่งสวยกันด้วย
อันนี้รู้ยันใต้เตียงเขาเลยนะเนี่ยพี่ตั้มนี่มันรู้ลึกจริงๆตั้มนี่มันร้ายนะ
ค่ะ ก็เปิดข้อมูลออกมาแบบนี้แหละค่ะแล้วก็บอกว่าจะนำข้อมูลนี้ไปมอบให้กับบิ๊กเต่า
อืม
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว
ครับ
มีการต่อสายถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วด้วยตอนวันที่แถลงข่าว
ต่อสายบอกว่าท่านอยู่ไหมจะไปยื่น
ค่ะท่านติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัด
ไม่เป็นไรผมรอได้
ค่ะก็นัดหมายกันพฤหัสที่ผ่านมา สิบเอ็ดโมง
ครับ
แล้วทนายตั้มก็ไปจริงๆแต่วันที่ทางทนายตั้มแถลงข่าวอะค่ะทางผู้สื่อข่าวก็ถามเหมือนกันนะคะว่าทนายตั้มได้ข้อมูลเส้นเงินต่างๆเหล่านี้มาจากไหน
ทำไมหน้าเหมือนไม่ได้นอนเลยนะพี่ตั้มของเราเนี่ย
เพราะว่า
หน้าเหมือนไม่ได้นอนเลยนะ
เพราะว่า
เป็นห่วงเป็นห่วง
ประเมินอยู่หรือเปล่าว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีหรือเปล่า
อันนี้เปิดไปแล้วอันนี้เปิดไปแล้วพี่พี่ไม่ทันแล้วพี่เปิดยังไปถึงผบตรแล้วไม่ทันแล้ว
ค่ะอันนี้วันที่ไปหาบิ๊กเต่าค่ะ
ทำไมวันนี้หน้าตาไม่ค่อยสดชื่นเลยเนี่ยฮะพี่ตั้มของผมเนี่ยฮะเนี่ยแล้วพอไปยื่นกันวันนั้นเนี่ยไปยื่นถึงบิ๊กเต่าเนี่ยก็มีวิวาทะหลายวิวาทะนะพี่หมวย
อืม ใช
ที่บิ๊กเต่าพูดเนี่ย
่ ค่ะ
เราจะฟังกันสักหน่อยไหม
เมื่อเอกสารเนี่ยมีที่มาที่ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเราก็จะขยายผลเส้นเงินต่างๆที่ทนายตั้ม ร้องขอ
เส้นเงินต่างๆที่ ทนายตั้มเปิดเผยไปก่อนหน้านี้ค่ะมันก็เป็นคดีที่อยู่ในมือตำรวจอยู่แล้วนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วตำรวจมีเส้นเงินนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไหมคะ
ผมยังไม่เห็นเอกสารแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะอะไรได้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเห็นเอกสารแล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อเราจะสืบสวนทุกมิติใครมาเกี่ยวข้องก็ว่าไปนะครับไม่ไม่ไม่ละเว้นนะครับไม่ละเว้น
ทนายตั้มเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าท่านรองจรุงเกียรติเนี่ย เป็นสายตรง หรือมีความใกล้ชิดกับมันจะทำให้มีน้ำหนักกับเรื่องดังกล่าวหรือไม่ฮะ
ผมเนี่ยเติบโตมาจากการทำงานโดยเฉพาะ แล้วผมอะไม่เคย ใช้คำหยาบๆไม่เคยเรียนนาย
ทางบิ๊กเต่ายังบอกด้วยนะคะบอกว่าท่านเติบโตมาด้วยการทำงานด้วยมันสมองแล้วท่านไม่ได้เป็นเด็กของไทย
อืม
ไม่ได้เป็นเด็กของผบตร
อ่า
ท่านต่อศักดิ์ท่านก็ไม่ได้เป็นเด็กของ
จ้ะ
ของบิ๊กต่อด้วย
จ้ะ แต่ย้อนไปสองอาทิตย์ก่อนนี่คนนี้ป้าที่แถลงกับบิ๊กโจ๊ก แถลงโต้กันเรื่องประเด็นหลายๆคดีก็ถ้าบอกว่าไม่ไม่ได้เป็นเด็กใครแล้วก็จ้ะ
ใช่
มาฟังเสียงพี่ตั้มหน่อยสิ
ค่ะ
นะครับวันนี้เราก็จะมี statement ของพิมพ์วิไลนะครับแล้วที่วันนี้อยากให้พี่เต๋าช่วยเลยเนี่ยก็คือการไล่เส้นทางการเงินที่วันนั้นเนี่ยผมได้แถลงไปนะครับว่าได้ให้ยืนยันว่าไอ้สิ่งที่แถลงวันนั้นเนี่ยที่บอกว่าพิมพ์วิไลโอนบัญชีให้คชาชาญคชาชาญโอนให้ณัฐพงศ์แล้วมีการโอนให้บัญชีกับตำรวจอีกหลายหลายคนเนี่ย แค่อยากให้ตรวจสอบบัญชีเหล่านี้ทุกบัญชีว่ามีการโอนกี่ครั้งนะครับแล้วโอนไปเพื่ออะไร นะครับนี่คือประเด็นแรกนะครับเพื่อยืนยันข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่ผมไปแถลงเนี่ยมันเป็นความจริงก่อนนะครับอย่างที่สองเนี่ย ข้อมูลจากสายลับนะครับวันนี้เนี่ยสายลับผมมีความเชื่อมั่นในพี่เต่านะครับท่านรองผู้บัญชาการเนี่ยสูงนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมาขนาดนี้แล้วให้พี่ตั้มเอาข้อมูลแชทพร้อมสลิปโอนเงินต่างๆเนี่ยให้กับท่านรองผู้บัญชาการเลยเดี๋ยวพอครบหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องไปปปช.ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีใครในมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
ก็ยังไม่มีการแจ้งความตามที่ทนายตั้มบอกนะคะเดี๋ยวรอให้มีการตรวจสอบก่อน
คือมันมีที่มาที่ไปพี่หมวยว่าทำไมแจ้งไม่ได้เพราะว่าในมุมของกฎหมายเนี่ยนะครับการที่จะเอาหลักฐานบอกว่าผบตรต่อศักดิ์เนี่ยผิดเนี่ยหลักฐานที่ตั้มได้มาเนี่ยจะต้องชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
คำว่าชอบด้วยกฎหมายคือมีที่มาที่ไปยืนยันตัวบุคคลได้
อืม
สายลับเนี่ยนะครับถ้าเป็นเอกชนอย่างผมไปแอบดักฟังใครเนี่ยไปแอบบันทึกเสียงเนี่ยผมเอาไปยื่นศาลได้แต่ถ้าเป็นข้าราชการโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยคุณจะแอบบันทึกเนี่ยคุณต้องขอเขาก่อน หลักฐานต้องชอบด้วยกฎหมายเมื่อชอบด้วยกฎหมายถึงจะไปศาลได้
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมายตัดตกเลยครับ
อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยไม่แปลกใจที่หลังจากพี่ตั้มแถลงผบตรมอบหมายพี่อัจฉริยะไปฟ้องศาลเลยพี่หมวย
ค่ะแล้วพี่อัดก็ไปฟ้องจริงด้วยนะคะเรียกค่าเสียหายคือห้าล้านบาท
ห้าล้านบาทในเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมเรียกค่าเสียหายด้วยนะครับ
พี่หนุ่มกรรชัยตั้งข้อสังเกตว่าสุดท้ายแล้วทนายตั้มกับพี่อัดอัจฉริยะ
เออ
ก็มาเจอกันอีก ก่อนหน้านี้ก็เป็นคู่ปรับกันในหลากหลายคดี วันที่ทนายตั้มแถลงวันแรกอะค่ะ ผู้สื่อข่าวเองมีถามทนายตั้มเหมือนกันนะคะว่าไอ้ข้อมูลเส้นเงินต่างๆเนี่ยทนายตั้มได้มาจากไหน ได้มาจากบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า
อืม
ทนายตั้มเองบอกว่าไม่เขาก็เป็นสิ่งที่เขาได้มาเอง
อืม
บิ๊กโจ๊กได้โทรหาทนายตั้มแต่บอกว่าอย่าเปิดเลยถ้าเปิดเดี๋ยวพี่ไม่ได้กลับ
ครับ อืม อ่าแต่ตอนนี้ไม่ได้กลับทั้งคู่นะครับ
อ่า
<laughs> ยังอยู่ที่สำนักนายกกันอยู่จากคำสั่งย้ายนะครับนี่เห็นว่า
หกสิบวัน
หกสิบวันแต่ไม่รู้ใครจะได้กลับจะได้กลับคู่ไหมหรือจะได้กลับคนเดียว หรือจะไม่ได้กลับเกษียณกันทั้งนั้นเลย
ค่ะผู้สื่อข่าวเองถามเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินด้วยนะคะเรื่องที่มีการย้ายทางสองบิ๊ก
นายกตอบว่า
แล้วเรื่องของการตั้งกรรมการสอบ
ครับ
คือท่านนายกก็บอกว่าก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่
คนถามเยอะมวยล้มต้มคนดูไหมเพราะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับสวยตกลงประเทศไทยมีสวยหรือไม่นะครับอยากรู้จริงๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อครับกับโหนกระแสแต่เช้าครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะเมื่อช่วงท้ายของเบรกหนึ่ง
อืม
ที่โดนทิ้งท้ายว่าจะมวยล้มต้มคนดูไหม
อีกนิดนึงแล้วกันอย่าเพิ่งจบได้ไหมมันยังคาใจเพราะว่าผบ.ตร.เนี่ยเป็นคนพูดเองตอนเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้น ลิเกเก็บฉากม้วนเสือกลับบ้านแล้ว
ค่ะชีวิตคนเราก็มีแค่นี้
ผ่านไปสองวันตั้มโพสต์บอกจะแฉผบ.ตร.
อืม
กลายเป็นอันนี้ละครบทสองไหมเพราะมีการพูดถึงสวยอีกเหมือนเดิม
ค่ะ
คนก็เลยสงสัยมากเลยว่ามันจะเป็นมวยล้มไหมคือแถลงข่าวเป็นเรื่องเป็นเรื่องพอถึงเวลาปุ๊บทุกอย่างเงียบกริบพี่หมวย
ค่ะ
พี่คิดว่านครบาลกล้าออกหมายจับรองผบ.ตร.ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเขาออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นหมายเรียกครั้งที่สามแล้ว
ค่ะแล้วก็จะต้องไปรายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสองวันพรุ่งนี้กำหนดวันพรุ่งนี้ก็คือหนึ่งเมษายนทีนี้ตามรายงานข่าวอาทิตย์ที่แล้วถ้าเกิดว่าไม่มาตามหมายเรียกครั้งที่สามก็จะมีการพิจารณาว่าจะมีการออกหมายจับไหมเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าก็ต้องลุ้น
ลุ้น
เรื่องนี้แล้วก็ต้องติดตามด้วยว่าตกลงแล้วจะเป็นยังไงจะถึงขั้นหมายจับไหม
อืม เราก็อยากรู้แต่ว่าในระหว่างที่คนกำลังลุ้นเนี่ยพี่หมวยรู้ไหม
ค่ะ
ทั้งบิ๊กต่อทั้งบิ๊กโจ๊กก็ไปตะเวนสายทำบุญนะ
อ่าสายบุญทั้งคู่นี่คะ
สายบุญทั้งคู่ไปทำบุญทั้งคู่
ทนายตั้มไปด้วยเหรอคะ
ไปไปไปเดี๋ยวรอให้เรื่องซาก่อนเดี๋ยวไปเพราะว่าเวลาแกไปแกชวนผมไปด้วย
อ๋อพี่ลนก็ไปกับแกด้วย
ไปด้วยละไหนก็ไปก็ไปกันหมด
สายบุญนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อ
ตามกันต่อแต่อันนึงที่ตอนนี้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากเลยนะครับที่ลพบุรี
ปัญหาลิงค่ะลิงเยอะจริงๆนะคะเรื่องจำนวนลิงก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันระหว่างคนในพื้นที่เขาบอกว่ามี ห้าพัน กว่าตัว
อืม
แต่ทางอุทยานบอกว่าที่ผ่านมาก็มีการทำหมันแล้วตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ สองพันสองร้อย ตัวก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันแต่ ทางเจ้าหน้าที่มีปฏิบัติการเป็นปฏิบัติการที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถือหนังสติ๊กแล้วแค่ง้างทำท่าเฉยๆ
ง้าง
ง้างขู่ให้มันกลัวแล้วก็ไม่ให้มันมาแย่งของชาวบ้าน
แล้วมันได้ผลไหมถ้าหนังสติ๊กมันแก้ปัญหาลิงลพบุรีได้เขาก็ไม่มานั่งในโหนกระแสหรอกครับ เพราะว่าหนังสติ๊กเนี่ยมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่ปัญหาหลักๆเลยคือลิงแสมเนี่ยที่อยู่ในลพบุรีเนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าที่รับความคุ้มครองตามกฎหมาย
ค่ะ
อยู่ๆเราจะไปจับเราจะไปฆ่าเราจะไปทำร้ายมันเนี่ยก็ไม่ได้อีก
ก็จะมีความผิดตามพรบ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ค่ะจริงๆแล้วเปิดปฏิบัติการตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบห้าเลยนะคะเป็นปฏิบัติการที่ใช้เหมือนกรงดักหนูอะค่ะไปดักลิงแทน
กงดักหนูไปดักลิงแล้วลิงมันโง่ใช่ไหมครับมันเข้ามาหมดเลยใช่ไหมฮะ
ดักสามวัน เข้าไปยี่สิบกว่าตัวค่ะ
นี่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 
ใช้ข้าวโพดหวานล่อ
ชาวบ้านบอกว่ามีลิงกี่ตัวนะพี่หมวย
แล้วลิงเข้าไป ชาวบ้านบอกมี ห้าพัน ตัว
เจ้าหน้าที่บอกมี สองพัน
สองพัน
เราต้องมีกรงแบบนี้ประมาณกี่พันฮะถึงจะจับได้หมด
เออ
อันนี้เป็นคำถามฝากถึงเจ้าหน้าที่นะชาวบ้านก็ถามมาเหมือนกัน
ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยค่ะที่เจ้าหน้าที่อธิบายว่าทำไมต้องใช้ลักษณะเหมือนตรงดักหนูเพราะว่าถ้าเกิดว่ายิงยาสลบลิงเนี่ยจะใช้เวลาประมาณห้านาทีกว่ามันจะซึมแล้วช่วงที่มันถูกยิงไปมันอาจจะวิ่งขึ้นที่สูงทำให้เจ้าหน้าที่ตามจับได้ยาก
พี่หมวยคิดดูนะ
ก็เลยเป็นวิธีนี้
กรงหนึ่งอันใช้รถกระบะขนได้ประมาณเอ่อกระบะหนึ่งคันได้ประมาณสักห้าห้าหก
ค่ะ
ห้าหกตัว มีห้าพัน เหนื่อยแทนชาวลพบุรีนะนอกจากนั้นพี่หมวยเขาบอกมันยังมีลิงจ่าฝูงอีก
มีลิงจ่าฝูงค่ะเจ้าคราวเจ้าคราวเนี่ยสุดท้ายแล้วถูกจับได้นะคะแต่ก็ยังมีไอ้ด้วน
ไอ้
ไอ้ด้วนนี่ยัง
ไอ้ด้วนอีก
ไอ้ด้วนนี่ยังค่ะ
อ่า
เป็นลิงจ่าฝูงเขาตั้งใจจะจับลิงจ่าฝูงลิงเกเรแต่ว่าวันที่ดักอะค่ะส่วนใหญ่ลิงที่ได้จะเป็นลิงตัวเล็ก
อืม
เออจะมีลิงตัวใหญ่ไม่กี่ตัว
อ่านี่
ชาวบ้านเดือดร้อนแต่วันที่มาออกโหนกระแสค่ะความเห็นที่ตรงกันอย่างหนึ่งนะคะของทางอุทยานด้วยแล้วก็ของชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนก็คืออยากจะให้มีการทุ่มงบมาก้อนหนึ่ง
อืม
เพื่อใช้จัดการคือที่ผ่านมาค่ะทางกรมอุทยานเองได้งบแล้วก็งบของกรมเองต่อปีที่จะทำหมันนะคะก็ทำหมันได้ไม่กี่ร้อยตัว
อืม ครับ
แต่ว่าลิงที่มีเป็นหลักพันระหว่างที่ไล่ทำหมันลิงอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ถูกทำหมันก็ออกลูกแล้วออกลูกปีละสองครั้งพี่ดน
รณรงค์ในคันปากมากเลย ขอพูดหน่อยได้ไหม
ว่า
ลพบุรีเนี่ยมันเป็นค่ายทหารทหารมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ระดมคนมาช่วยกันจับหรือช่วยกันทำหมันเจ้าหน้าที่ไม่พอก็ไปขอทหารช่วยสิ
อืม
ประสานงานกันไปสิ ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยเห็นตอนในโหนบอกปลัดที่ทำหมันเนี่ยมีคนเดียวทั้งจังหวัดหรือไง
ค่ะ
มีคนเดียวทั้งจังหวัดกับลิง ห้าพัน ตัว
โอ้ทำไม่ทัน
ต้องระดมมาอีกเยอะๆเลยครับแล้วก็ระดมคนช่วยจับ ไม่เชื่อว่าจะจับได้ไม่หมด
ค่ะ แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ที่สำหรับที่จะเอาลิงไปอยู่อะค่ะ
อืม
วันนั้นเองในโหนกระแสน้องน้ำตาลซึ่งเป็นคนลพบุรีที่เคยถูกลิงหยุมหัว
อ่า
ค่ะ น้องเองก็ถามเหมือนกันว่าจะหาพื้นที่สำหรับลิงได้เมื่อไหร่ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ยังตอบไม่ได้
พี่หมวยรู้หรือเปล่าผมเคยไปดูสถานที่ที่เขาเก็บสัตว์ที่คนทิ้งหรือว่ากัดดุร้ายเนี่ยเขาจะมีพื้นที่เก็บใส่กรงไว้แยกอยู่แถวนครนายกที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีอยู่ที่หนึ่งแต่ถ้าจะบอกเอาทั้ง ห้าพัน ตัวไปเนี่ยไม่มี
อืม
ถ้าแบบ สิบ ยี่สิบ ตัวพอไหว
ค่ะ
นั่นคือแปลว่าปริมาณในการที่จะเอาสัตว์ไปดูแลรักษาเนี่ยศักยภาพงบประมาณมีอยู่แค่นี้เพราะงั้นพูดมาตรงๆเถอะว่าไม่มีงบดูแล
อืม อืม
แต่จะแก้ปัญหาให้เขายังไงเพราะวันนี้เขาเดือดร้อนอยู่
ค่ะ ค่ะทั้งสองฝ่ายเลยบอกว่าก็อยากให้มีงบประมาณเป็นก้อนใหญ่ๆที่ลงมาจัดการกับปัญหานี้
มีบางคนบอกนะลิงเป็นฝูงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าไม่มีใครทำผมจะฟ้องกรมอุทยาน ผมจะฟ้องปศุสัตว์ว่าคุณปล่อยปละละเลย
ค่ะ
ให้คุณดำเนินการออกคำสั่งมาอย่างใดอย่างหนึ่งแก้ปัญหาให้พวกเรา
อืม
นี่มีนักกฎหมายหลายคนเขาออกมาโพสต์เลยนะเขาบอกมันเข้าข่ายนะว่ามีอำนาจของรัฐตามกฎหมายตามพรบคุ้มครองทำไมตอนคุ้มครองสัตว์คุ้มครองได้พอเวลาคนโดนกัดจะไม่คุ้มครองคนได้ไง
ค่ะ
เพราะงั้นเมื่อมีอำนาจมีหน้าที่
อืม
ในเมื่อดูแลรักษาลิงนักก็เอาลิงเนี่ยไปเก็บให้มันดีๆหน่อยไม่มีใครเขาว่าเลย
อ่า ค่ะแต่สิ่งที่เราได้เห็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งหลังจากที่มีการออกมาพูดเรื่องนี้เยอะก็คือ
หนังสติ๊กหรืออะไรฮะก้าวหน้า
เรื่องของเรื่องของการเยียวยา
เยียวยา
ยี่สิบสาม มีนาคมอะค่ะที่ก่อนหน้านี้ใครที่ถูกลิงกัดก็จะเรียกร้องค่าเยียวยาไม่ได้
อ่า
เพราะว่าพรบของทางกรมเนี่ยจะให้แค่ช้างป่ากับกระทิงแต่หลังจากเคสของคุณอ้อมแล้วก็เรื่อยมาตลอดทั้งเดือนมีนาคมอะค่ะก็มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าถูกลิงกัดไปทำงานไม่ได้จะเรียกค่าเยียวยาได้ยังไงก็มีพรบออกมานะคะที่สามารถจะเรียกร้องค่าเยียวยาได้
ครับ อืม
จากทางกรมอุทยาน มีผลบังคับใช้ก็คือ ยี่สิบสาม มีนาคมแต่เคสคุณอ้อมเนี่ยค่ะหก หก มีนาคมเพราะฉะนั้นคุณอ้อมก็จะยัง
ไม่ได้
ยังไม่ได้
แนะนำคุณอ้อมไปศาลปกครองไปฟ้องเองเลยไม่จ่ายก็ฟ้องเลยเรียกค่าเสียหายเขามีสิทธิ์ฟ้องได้เพราะมีอุทยานมีหน้าที่ต้องดูแลรักษาลิงใช่ไหมแต่การดูแลเนี่ยไม่ดีพอเขามีสิทธิ์ยื่นได้แล้วไม่ต้องเสียตังค์ไป
ค่ะ ค่ะ
เขาจะได้ขยับหน่อย
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าคนลพบุรีสู้อ่ะเดี๋ยวราชการก็จะสู้สู้สู้ตามเหมือนกันแต่ถ้าคนลพบุรีนิ่งเนี่ยราชการก็จะจัดหาแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาลองฟ้องดูสิครับ
ค่ะ ค่ะ
ไวทันที
นี่เคสคุณอ้อมนะคะแล้วก็ยังมีเคสของมอเตอร์ไซค์
อืม
ที่ขี่มาแล้วถูกลิงแย่งของ อันนี้คือเคสล่าสุดเมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม
อันนี้ลิงหรือมาเฟียเนี่ย
แล้วเนี่ยค่ะเอาของไปแล้วมอเตอร์ไซค์ก็เลยชนกันได้รับบาดเจ็บไปสามนะคะจากเหตุการณ์นี้
โอ้
นี่อันนี้สิบแปดมีนาคมนี่ก็เหมือนกันลิงโดดขึ้นแบบนี้พี่ดน
นี่ลิงอย่าลืมมาจ่ายตังค่าโดยสารนะ
ค่ะ
นี่
แล้วรถก็ล้ม
โอ้โห
แล้วเหมือนทำงานเป็นทีมอะค่ะ มีลิงอีกตัวหนึ่งมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะนี่อันนึงมาทำให้ล้มอีกอันนึงวิ่งเอาซับไปเลย
ใช่ค่ะ
ว้า
อ่าเดี๋ยวเราติดตามดูนะคะการแก้ปัญหาลิงลพบุรีพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกระแสต่อไปในโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
ครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะมาดูกระแสนี้ค่ะนายฮ้อยที่อุดรธานี
หนุ่มๆที่กำลังหาคู่หรือว่าอยากจะหาคนรักอยากจะหาเมียภรรยาดีๆบางทีเจอกันตามโซเชียลมีเดียนัดไปเจอกันไงมันพลิกเป็นโดนแจ้งความเองได้อย่างนั้นล่ะพี่พี่สวย
อ่าสาวเจี๊ยบค่ะสาวเจี๊ยบเป็นคนสกลนครนะคะก็ไปเล่นแอปหาคู่แล้วก็ไปเจอนายฮ้อยที่อุดรธานี
อืม
แต่เขาบอกว่านายฮ้อยเนี่ยเป็นนายฮ้อยขับรถส่งควาย
อ่า
ไม่ใช่นายร้อยนะ
นายฮ้อยนะ
เป็นนายฮ้อยแต่ว่าปรากฏว่าสาวเจ้าค่ะน้องตะเจี๊ยบ
อืม
ก็นัดเจอกันนัดจากสกลก็นั่งรถมาหานายฮ้อยที่อุดรธานีแล้วก็ไปเจอกันที่รีสอร์ท
อืม อันนี้คือ ผู้หญิงขับรถนั่งรถมาหา
ผู้หญิงนั่งรถมาหาเลยไปเจอกันที่ห้องพักหมายเลขเก้าไปที่รีสอร์ทแห่งนี้ที่อุดรธานีทีนี้ตอนแรกเนี่ยกระแสข่าวบอกว่าพอไปเจอแล้วนายฮ้อยไม่ตรงปกเธอเองก็เลยเขียนจดหมายให้เจ้าของรีสอร์ทช่วยแจ้งตำรวจหน่อย
อ่า เดี๋ยวนะนายฮ้อยไม่ตรงปกตรงไหนพี่หมวย
แต่นายฮ้อยเขาบอกว่าเขาตรงปกนะ
เออ
อ่าเดี๋ยวมาดูว่ายังไงเนี่ยนายฮ้อยออกมาตกใจเลยเอ๊ะทำไมตำรวจมาเยอะ
เอาทำไมนายฮ้อยใส่แต่กางเกงมา แซวเล่นนะ
ค่ะแล้วเนี่ยตำรวจก็เลย มันยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
เออ
วันนั้นน้องเจี๊ยบก็จัดส่งให้ พาพาไปส่งบ้านก็คือจัดส่งขึ้นรถ
ก็จบ
ไปสกลนครนายฮ้อยก็คิดว่ามันจะจบแต่วันนั้นเนี่ยนายฮ้อยก็คือตกใจว่าทำไมเอ๊ะนัดมาเจอกันจริงๆแล้วเนี่ยเจี๊ยบเป็นคน เหมือนมีการพูดคุยกันมีการเสนอเงินด้วยมีการถามเรื่องเงิน
อืม อ่า
อ่ามีแชทไลน์ที่ทางนายฮ้อยเอาออกมาให้ดู
บอกเท่าไหร่นะสามพันหรือยังไง
สามพันแล้วมีการต่อรองกัน
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยอ่าเนี้ยครับทำไมคะเนี่ยเนี่ยอายุเป็นเพียงตัวเลข
นี่
โอ้โหภาษาภาษาอีสานหน่อยนะจ๊ะ โอ้
เขาก็ถามว่าทำงานอะไร นี่อันนี้ก็คุยกันมาหาเขานะ
นี่ เจี๊ยบตกงานอยู่ค่ะนี่ตัวอายุเท่าไหร่ชื่ออะไรคะเอ๊ะเหมือนคนจีบกันเลยนะ
เออ
ตัวเองไซส์ไหนคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไซส์นี่คืออะไร ตัวเองไซส์ไหนคะขอบคุณสี่สิบเก้าเล็กๆครับ มันหมายถึงอะไรวะ
แหม
แม่ ไม่รู้จริงๆเว้ย
เนี่ยนายฮ้อยบอกว่าดูแชทสิผมอ่ะไม่ได้หลอกเขาเลยแล้วรูปโปรไฟล์ที่ผมใช้อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบกันเลย
อ่า อ่าได้
นี่ด้านซ้ายก็คือรูปโปรไฟล์ของเขาแต่ว่าด้านขวาที่เห็นก็คือรูปเขานั่นแหละแต่ว่ามุมปากไม่ได้ยิ้มเพราะว่าตอนนี้ก็คือถูกตำรวจจับ <laughs> แล้วก็ถามว่ามันไม่ตรงปกตรงไหน
ก็
ทำไมเจี๊ยบไปบอกว่าไม่ตรงปกมันก็ตรงปกแล้วในแชทก็คือเขาเหมือนเสนอเขายังบอกเลยในแชทว่าเจี๊ยบขาวอวบนะ
เออ
เออ
ทำไมเจี๊ยบต้องเขาด้วย
ก็นัดมาเจอกันที่รีสอร์ทแล้วปรากฏว่าจู่ๆตำรวจก็มาแบบนี้
สุดท้ายนายฮ้อยไม่พอใจใช่ไหมพี่หมวย
ในในฮ้อยก็มีการโพสต์เรื่องแชทต่างๆ
ครับ
แล้วเจี๊ยบก็ฟ้องหมิ่นประมาทนายฮ้อยเลย
อ้าวฟ้องสิ
ว่านายฮ้อยทำให้เสียชื่อเสียงเรียกค่าเสียหาย ห้าหมื่น บาทค่ะจากการที่นายฮ้อยไปโพสต์แล้วทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงตำรวจนัดสองฝ่ายมาเจอกัน ห้าหมื่น นายฮ้อยบอกไม่มีจ่ายหรอกลดลงหน่อยได้ไหม ห้าหมื่น เหลือ หมื่นห้า
อ่า
หมื่นห้า นายฮ้อยก็บอกว่าก็ยังไม่มีต่อเหลือ ห้าพัน สุดท้ายแล้วเจี๊ยบโอเค
โอเค
จบลงที่ ห้าพัน นี่เป็นเรื่องของนายฮ้อยที่อุดรธานีแต่เรื่องนี้ตรงปกนะคะ
ตรงนะจำไว้นะนัดใครนัดมาเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยคุยกันดีๆนะ คนอื่นไม่รู้นะอย่าอย่าไปถามไซส์อีกนะถามไซส์แล้วเดี๋ยวมันมีปัญหา
อื
อ่า
ม และทั้งหมดนี้คือโหนกระแสแต่เช้าค่ะช่วงท้ายนี้นะคะอยากให้พบกับทางพี่คิมเจนนิเฟอร์คิมค่ะกับไตรลาจีน่าครีมนี้เขาบอกว่าดีมากหมวยและพี่รนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับคุณคิมเจนนิเฟอร์คิมครับสวัสดีครับพี่คิมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เห็นหน้าปุ๊บก็จะต้องรู้แล้วว่ามาพูดถึงไตรลาจีน่ารู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเซรั่มไตรลาจีน่านี่เขาเก่งในเรื่อง ริ้วรอยและความชุ่มชื้น ไม่อย่างนั้นนะเขาไม่สามารถจะอยู่ในวงการสกินแคร์มายาวนานถึง สิบห้า ปีคุณหนุ่ม
นานมาก
วันนี้นะคะดิฉันภูมิใจที่จะนำเสนอไตรลาจีน่าตัวใหม่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ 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 เอ็กซ์และในตัวใหม่นี้นะคะเขามีนวัตกรรมที่ชื่อว่า
นี่
ไฟว์ ดี Matrix Color ซึ่งช่วยในเรื่องของ การลดเลือนริ้วรอยทั้งแนวตั้งและแนวนอน เวลาหนุ่มขมวดคิ้วเห็นไหม
ฮะ
มันเป็นขีดตรงๆมา
อ๋อลงมาอย่างนี้
หรือแนวนอนก็จะมีนี่เส้นหน้าผาก
อ่า
ใต้ตา
อ่า
ตีนกาเห็นปะเป็นแนวระนาบอย่างเงี้ยอ่ะเรียกว่าแนวนอนนะคะคุณ
ตีนกาตีนกูนี่เพียบไปหมดอืม
มันจะทำให้ช่วยแลดูเบาบางและจางลงภายใน สิบสี่ วันแหม วันนี้กล้าพูดเลยนะคะว่าไตรลาจีน่าตัวใหม่เนี่ยดีกว่าเดิม เด็ดกว่าเดิมอีกหลายหลายหลายเท่า ถ้าคุณไม่เคยลองใช้เริ่มใช้จากตัวที่ดีที่สุดที่ไตรลาจีน่าเรามีไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ วันนี้วันที่ สิบ เดือน สิบ หนึ่ง ปีมีแค่ครั้งเดียว โปร โหนกระแสต้องปังแบบสุดๆ เงินมีเมื่อไหร่ค่อยจ่าย โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือไลน์แอดไตรลาจีน่าวันนี้เริ่มต้นที่ สองร้อย สายค่ะ คุณจะได้ สอง กระปุกใหญ่อย่างนี้นะคะ หนึ่ง กระปุกเล็กขนาดพกพาและนี่ค่ะ โฟมล้างหน้า หนึ่ง ขวดค่ะ ทั้งหมดนี้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใช้ได้นาน สามถึงสี่ เดือนนะคะคุณ ปกติจะบอกให้ว่าปกติ micellar foam ตัวนี้นะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่แบบเอาหลาย ๆ ขั้นตอนมารวมกันให้มันจบในขั้นตอนเดียวปกติหนึ่งพันแปดร้อย
แพงนะเนี่ย
บาท แต่เฉพาะโหนกระแสวันนี้นะคะ วันที่ สิบ เดือน สิบ นะคะ ให้ฟรีไปเลยในเซตนี้เลยค่ะคุณ กดมาจองก่อน กดมาจองก่อน อยากรู้ว่ามันดีแค่ไหน คุณดูนะ คุณดูนะ นี่นะ
เอาโชว์เลย
นี่นะ
นี่นะ
นี่ฉันบอกแล้วว่ามันดีจริง ฉันถึงกล้าทำให้ดูนี่ปั๊บปืด
ฉันไม่ออกนี่จบข่าวเลยนะ
ดูนี่ เบาๆอย่างนี้ เนียนๆเบาๆแบบนี้นะคะ
อ่า
เนียนๆเบาๆแบบนี้
ปึ๊บเสร็จ
แล้วดู แล้วดู ฟืด
เฮ้ย
เห็นไหม
อ่า
อ่า เห็นปะคือตะกี้เราเช็ดเบาๆ ถ้าเราเช็ดจริงๆ นี่ นี่ แค่นี้ก็ออกแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหมคะคุณ
คืออย่างนี้ผมปล่อยพี่พูดได้เรียบร้อยก่อน คือผมจะบอกว่าพี่ให้เขาสองร้อยสายพี่บอกปังปังปังให้สองร้อยสายนี่
นี่หนุ่มโต
พี่ให้สองร้อยสายเอางี้ดีกว่าผมขอเป็นนาทีได้ไหม
ได้เพิ่มไปเลยหนุ่ม
ยังไง
เอาไปเลยห้านาทีไม่จำกัดสายเอาง่ายๆเลย
โอ้ยพี่สิบนาทีนี่จบสิบนาที
เดี๋ยวก่อนอยากอย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาจะด่าฉันเดี๋ยวทีมงานด่าฉัน
สิบนาที
ห้านาที ห้านาทีพอขอต่อรองกันนิดนึงนะจ๊ะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจ้ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าคุณจะได้สองกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกเล็กขนาดพกพาและโฟมล้างหน้าอีกหนึ่งขวดค่ะทั้งหมดนี้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช้าสิบห้าเย็นสิบห้าบาทใช้ได้นานทั้ง สาม สี่ สาม สี่ เดือนคุณเรื่องผิวเนี่ยมันต้องไตรลาจีน่าโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ครับผมพี่ผมขออีกนิดนึงกันเมื่อกี้ผมได้ยินพี่สิบเดือนสิบ
ทำไม
ขอสิบนาที มันจะได้ครบสิบเดือนสิบและสิบนาทีพี่สิบเดือนสิบและห้านาทีพี่ผมว่ามัน
ขอสิบนาที
ไม่ได้อะพี่
เออเอางี้ดีกว่าไม่อยากจะโหนกระแสสิบนาทีก็สิบนาที
เออนะ
โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจ้ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่าคุณจะได้สองกระปุกใหญ่หนึ่งกระปุกเล็กขนาดพกพาและโฟมล้างหน้าอีกหนึ่งขวดค่ะทั้งหมดนี้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทวันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช้าสิบห้าเย็นสิบห้าบาทเลย
สิบนาทีสุดท้ายเลยโทรเข้ามานะฮะสิบเดือนสิบโปรสิบเดือนสิบกับสิบนาทีนี้
ค่ะ ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
อ้าวโอเคนะครับโทรด่วนตอนนี้เลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เวลาหมดนะฮะอีกสิบนาทีโทรด่วนตอนนี้ครับวันนี้สวัสดีคุณผู้ชมครับ